ถนนเส้นนี้ก็มาจากเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปทางสกายวอล์ก MBK เด้อท่านผู้ชม เซ็นทรัลเวิลด์จัดงานเตรียมไว้เนาะท่านผู้ชมเนี่ย เตรียมไว้ปีใหม่เพื่อไทยคิดว่านี่เนาะ สวยงามจริงๆ ตอนนี้เซ็นทรัลเวิลด์เป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเนี่ย มองนี่จะสวยงามมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่จะเป็นผลไม้ มีอ้อยด้วยมีน้ำอ้อยเนาะน้ำทับทิม นี่จะมีกุ้งด้วยท่านผู้ชม มองนี่จะเป็นหม่องซื้อตั๋วเด้อท่านผู้ชมนี่ ซื้อตั๋ว สยามสแควร์กับสยามพารากอนนี่อยู่หม่องนี่เนาะ มื้อนี้คนบ่หลายปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ คือไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้เด้อท่านผู้ชมนี่ หม่องนี่เขาบ่ให้ออกไปเลยท่านผู้ชมนี่ สยามพารากอนนี่ ออกไปเดินบ่ได้เลยเนี่ยเขาเจ้าปิดไว้เนาะฝนตกมั้ง ปกติจะเดินได้นะตรงนี้เนาะ ถนนเส้นนี้ก็มาจากเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชม แต่ตอนนี้คือไทยจะเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์แต่จะเดินไปได้หรือบ่ก็ยังบ่ทันรู้เนาะ ฝนตก รถไฟกำลังวิ่งเนาะ แต่ก็มาจอดอยู่สถานีสยามพารากอนนี่แหละท่านผู้ชม ข้างล่างก็ มุ่งหน้าไปทางสกายวอล์ก MBK เด้อท่านผู้ชม มารับชมรถไฟเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห วิ่งเลยนี่ มาจอดอยู่สถานีสกายวอล์ก ตอนนี้เขยภูไทอยู่สยามพารากอนเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาจากสกายวอล์ก MBK เขยภูไทจะให้เบิ่งถนนหนทางอยู่กรุงเทพ หม่องเจริญแล้วเนาะ หม่องนี้คือเจริญแล้วแหละ วิ่งมาจากเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชม ถนนเส้นนี้ก็วิ่งมาจากสวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชม โอ้ ตอนนี้เขยภูไทเดินมาฮอดเซ็นทรัลเวิลด์แล้วท่านผู้ชม คือถนนหนทางเนาะ อันนี้จะเป็นปิ่นเนาะ หมากปิ่น ปิ่นโบราณเขาเจ้าเล่นเด้อท่านผู้ชม เขาเจ้ามาประดับไว้อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ตอนยังน้อยเฮาเล่นกับลมเด้ มัดใส่ไม้แล้วเล่นกับลม มันจะปิ่นหมุน จะสนุกมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ จะมีจักรยานให้เช่าเนาะ สแกนแล้วก็ขี่ไปได้เลยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าจักบาทเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้เซ็นทรัลเวิลด์จัดงานเตรียมไว้เนาะท่านผู้ชมเนี่ย เตรียมไว้ปีใหม่เพื่อไทยคิดว่านี่เนาะ กำลังเริ่ม เพราะมันใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วอีก2 เดือนก็ฮอดปีใหม่เด้อท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามมากเลยท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ ตอนนี้เซ็นทรัลเวิลด์เป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเนี่ย ปีใหม่มาจัดงานหมองนี้สนุกมากเลยเคยไทยคิดว่านะ มาเที่ยวตรงนี้หมองนี้เนาะจะสนุกมาก อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์จะมีน้ำพุขนาดเล็กนี่ จะน่ารักมากเลยท่านผู้ชมนี่โอ้โห เนาะ นี่คือสถานที่ที่เจริญแล้วเด้อท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้ก็จะมีคนเดินเนาะ เจ้าเดินอยู่ นี่ละทางยางทางเดินเด้อท่านผู้ชมนี่ จะโล่งมากเลยนะ ไม่ใช่เดินเร็วเนาะ มองนี่จะสวยงามมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝรั่งต่างชาติเขาเจ้าก็นั่งเนาะ นั่งเล่น สุดท้ายก็ถ่ายแบบผ่านๆไปเนาะบ่ได้จ่อ บ่กล้าจ่อ เดี๋ยวจะพาไปแวะเบิ่ง อาหารเนาะ อยู่หม่องนี้จะเป็นอาหารนะท่านผู้ชม อาหารอยู่หน้าทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะสามารถช้อปปิ้งได้เด้อหม่อง สิย่างไปรวดเดียวเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันจะเป็นผลไม้ มีอ้อยด้วยมีน้ำอ้อยเนาะน้ำทับทิม นี่จะมีกุ้งด้วยท่านผู้ชม คนไทยจะถ่ายแบบรวบๆไปเนาะ บ่ได้จ่อ จะมีแตงโมด้วย โผล่ออกมาทางนี้ ฝนตกปรอยๆ เด้อท่านผู้ชม เขยผู้ไทยให้เบิ่งบรรยากาศ เขาเจ้าเดินออกมาแต่ทางฮะ ทางเซ็นทรัลเวิลด์ อ๋อ เป็นโกดัง อันนี้เป็นหม่องขายของนี่ บางกอกสตรีทฟู้ดเนาะ อ๋อ บางกอกสตรีทฟู้ด ชื่อโกดังอันนี้เนาะ หม่องขายกับข้าวขายของ เขยผู้ไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้ คลิปนี้เขยผู้ไทยจะขอลาจบส่ำนี้ก่อน ขอบคุณครับ